ประกันอะไรวะไรสาระไปเล่นบาสต่อดีกว่า เหรอ นี่กูอยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วคุณเป็นใครอ่ะ
ผมเป็นหมอ คุณได้เล่นบาสอยู่ตรงนู้น คุณได้ประสบอุบัติเหตุชนเหล็ก ผมรักษาให้คุณแล้ว คุณได้ทำประกันอุบัติเหตุไว้ไหม
เวละ ไม่ได้ทำอ่ะ เอาไงดีอ่ะ ฉันต้องไปทำแล้ว
หากท่านทำประกันคุ้มครองคปภนะครับ ท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์อาทิเช่นค่ารักษาพยาบาล ห้าพัน บาท หากท่านมีการสูญเสียชีวิตนะครับ ท่านจะได้รับ ห้าหมื่น บาท โดยที่ท่านจะจ่ายเบี้ยประกันในราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมนะครับ